ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตามบนแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานั่นเองนะครับจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะผมสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะผมจะอยู่ขวามือด้านบนนะผมสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่าน 2 ครั้งนะครับอย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะผมก็สามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะผมให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานั่นเองนะครับเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับ นี่ครับผมเพิ่มผู้ติดตามนะครับในส่วนของบริการผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับ การสั่งซื้อนะผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับในส่วนลิงก์นะผมให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรานั่นเองนะครับผมกดแชร์นะผมนี่ครับขึ้นคัดลอกลิงก์มา วางเลย ในส่วนจำนวนนะผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มผู้ติดตามไปนั่นเองนะผมผมเอาสัก100คนละกันนะครับค่าใช้จ่ายเพียงแค่7บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดส่งไปได้เลยครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้ผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับ สถานะก็ขึ้นนะผมว่ารอดำเนินการนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์ โปรไฟล์ TikTok ของเรานั่นเองนะผมนี่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของเราไปนะผม 7.9 บาทนะครับนี่ก็จะเป็นปริมาณที่เราเพิ่มผู้ติดตามไปนะผม100 คนนะครับ สำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR Code นะผมแล้วก็มี True Money Wallet นะครับผมสำหรับใครนะผมที่เติมเงินผ่าน QR Code นะผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 5% เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ True Money Wallet ก็มีเหมือนกันนะผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 2% เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทเหมือนกันนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะผมติดปัญหาต่างๆนะผมเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะแอดไลน์ตรงขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน QR code มาแบบนี้นะครับ แอดมินก็จะพร้อมตอบที่ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะผมมีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะผมก็จะเป็นรายละเอียดของเรทราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ครับเข้ามาดูกันได้เลย ส่วนเขียวๆนี้ก็จะเป็นราคาของบริการนั้นๆนะครับผมนี่ครับ25 บาทนะครับ39 บาทนะผม55 บาทนะครับผม มีให้เลือกหลายราคาเลยนะครับ สำหรับใครนะผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะผมให้มาเลื่อนตรงด้านบนสุดนะครับ เข้าไปที่หมวดหมู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram นะครับผมYouTube Telegram นะครับผมมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ TikTok ของเราก็จะมีเพิ่มผู้ติดตามนะครับผมเพิ่มหัวใจนะครับ เพิ่มยอดวิวนะครับผมเพิ่มบันทึกเพิ่มหัวใจแบบรวดเร็วนะครับผมเพิ่ม story นะผมเพิ่มยอดแชร์ดาวน์โหลด แล้วก็เพิ่มถูกใจคอมเมนต์นะครับผมหรือว่าจะมีเพิ่มคนดู live stream สดก็มีนะครับผม สำหรับใครนะผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้เพื่อนผมเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ ทางเว็บไซต์เขาจะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5%เลยนะผมเพียงแค่กด Copy Link ของเรา แล้วก็กดส่งให้เพื่อนๆนะผมถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราเลยว่าผู้ติดตามของเราขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้มี 210 คนนะผมผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะผมผู้ติดตามของเราก็ค่อยๆทยอยขึ้นมาเป็น 256 แล้วนะผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่ผู้ติดตามของเราขึ้นมาเป็น300 แล้วนะผมนี่นะผมผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมขึ้นมาเป็น 310 คนแล้วนะผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมผมนั่งรอประมาณ 1-2 นาทีนะครับผมสำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ